สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโรงงานอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ค่ะมื้อนี้สาวโรงงานจะมาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวค่ะ ผักขี้เหล็กสาวโรงงานค่ะ พี่น้องซื้อมาจากตลาดค่ะ เพิ่นต้มมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดอ่าบ่มักขมหลายก็เอามาต้มน้ำออกอีกค่ะ อันนี้สาวโรงงานก็เอามาต้มออกอีกสองน้ำค่ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง ค่ะขั้นตอนแรกสาวโรงงานก็ต้มน้ำยานางให้มันเดือดค่ะ แล้วก็ใส่ผักขี้เหล็กลงไปค่ะ สาวโรงงานซื้อมาจากตลาดแบบสำเร็จเขาต้มมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็เฮ็ดให้มันแตกค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องแกงของเราลงไปค่ะ พริกอ่าตำใส่กับหัวหอมแล้วก็ตะไคร้ซอยค่ะ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายใส่ได้ตามใจชอบค่ะ แล้วก็ตามด้วยหนังงัวค่ะ หนังงัวต้มสำเร็จมาจากตลาดนัดคือกันค่ะ ซอยเป็นชิ้นๆค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิปรุงเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณกะเอานะคะพี่น้องปลายช้อน แล้วก็ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ผู้ใดบ่กินบ่ต้องใส่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าค่ะ สาวโรงงานใส่แบบต้มสำเร็จแล้วใส่ลงไปค่ะสองทัพพีเลย ค่ะก็รอให้หนังกับผักขี้เหล็กนี่ให้มันสุกอีกจักหน่อยค่ะ ให้มันเข้ากันอ่ากับเครื่องปรุงเนาะค่ะ แล้วก็สาวโรงงานก็สิมาใส่ผักแล้วก็ซิมสู่พี่น้องเบิ่งค่ะ ค่ะตอนนี้ทุกอย่างก็สุกแล้วค่ะ แล้วสาวโรงงานก็สิใส่ลูกโดดกับผักขาลงไปค่ะ เฮ็ดน้ำบ่หลายค่ะพี่น้องน้ำออเจาะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนค่ะ จางจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิใส่น้ำปลาแดกลงไปอีก น่าสิพอดีแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิใส่ผักอีตู่แล้วก็ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ค่ะ แต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้อง สาวโรงงานก็สิปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิไปตักใส่ถ้วยสู่พี่น้องกินค่ะ ค่ะ สาวโรงงานก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยค่ะ ควนห่วยๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดมักค่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวสาวโรงงานพาทำพาแซ่บค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโรงงานพาทำพาแซ่บนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ